คนนี้คือใครคะเนี่ย ปีงู
พี่คลิปพี่ปิวลูก
ได้ยังพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ
ลิขสิทธิ์มาแล้ว
พี่พี่อย่าเก็บลิขสิทธิ์พี่นะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
หล่อมาโดนลิขสิทธิ์เหรอฮะ
โดนสิลูก
พีพี Entertainment อย่าเก็บนะ
ปลดล็อกให้พี่ด้วยนะ อ่ะขนาดนี้ก็บ๊ายบายก่อนได้นะทางนี้หน่อย ค่ะ
bye bye ครับเอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วกลับบ้านค่ะขอบคุณครับ
อุ้ย สวยจัง พีไมออนนะลูก
อ๋อโอเคครับ อ่า
ที่สุด
นี่
ส้มทำไม
ใครพูดคะเนี่ย
อ่าพี่พีเริ่มเลยจ้า
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
อ่า
วันนี้ก็มาแถลงการ
เรื่อง
เรื่องแถลงการเรื่อง เรื่องเอ่อจะจัดมหรสพ ที่ Impact Arena ก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกครับผมเป็นพีพีกฤษฏ์ My Pleasure Concert ครับ
ธีมมันเป็นยังไงครับพี่
ก็ My Pleasure นี่ก็คือมันมันคือเรื่องความสุขความแบบว่าความ fulfill อะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่า เหมือนทำคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยต้องตั้งใจที่จะจะมอบความสุขให้ทุกๆคน แล้วก็เหมือนจริงๆแก่นของมันเลยจริงๆคือพี่รู้สึกว่าพี่ได้รับความสุขจากแฟนๆมาเยอะมากแฟนๆคือบุคคลที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ได้เป็นตัวของพี่เอง แล้วก็มีความสุขกับตัวพี่เองณตอนนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะให้สิ่งเนี้ยกลับไปให้แฟนๆเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสุขของพี่ก็มีหลายๆ part อะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นแบบแฟชั่น part เพลง part ชีวิต part การทำงานอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเอา part element เหล่านี้ครับผมมาทำในคอนเสิร์ตนี้ แล้วก็มีหลาย ๆ โชว์ที่มันก็จะลิงก์ไปกับความสุขของพี่ในแต่ละ part ด้วยครับผม
Intro เมื่อกี้ดูมีความเซ็กซี่อยู่สูงนะ
อันนั้นก็จะเป็นหนึ่งในความสุขของพี่ ก็ว่าเป็นความสุขที่ได้แต่งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบปีงูด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบขอเพลงที่มีงูออกมา
อืม
เริ่มคาดหวังชุดขึ้นคอนเสิร์ตแล้วนะ
จุดขึ้นคอนเสิร์ตเหรอครับ อันนี้เป็นงูนะคอนเสิร์ตจะเป็นจระเข้ ก็ก็มีหลาย ๆ ชุดครับผมแล้วก็มีหลาย ๆ คอนเซปต์ด้วยก็ part แฟชั่นก็เป็นอีก part หนึ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่อยากเอาแฟชั่นกับดนตรีมา blend in กัน แล้วก็มา blend กับโชว์ของพี่ด้วยอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าต่าง ๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ lead ไปสำหรับโชว์ต่าง ๆ ด้วยเหมือนกัน
อย่างโชว์ครั้งนี้มันจะมีกี่ part ครับพี่
โชว์ครั้งนี้ใช่ไหมครับ ตอนเนี้ยเอ่อ วาง plan เสร็จไปแล้วประมาณแบบถ้าเรื่องของโชว์ใช่ไหมครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็เอ่อกี่ part เนี่ย แต่เนี่ยเดี๋ยวโดนอีก แล้วยิ่งไม่รู้เรื่องอยู่ด้วย
หลาย part
หลาย part หลาย part มากจำไม่ได้เป็นความผิดพี่เอง
แต่จริงๆพอมันมีหลาย part เราไล่ไล่เรียง story มันเรื่องเล่ามันยังไงบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องเล่าใช่ไหมครับก็ก็คือหลายๆ part ที่พี่บอกก็คือมันคือความสุขของพี่แหละมันก็คือจะเป็นความสุขของพี่ในด้านไหนบ้างความสุขของพี่ในแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยก็ spoil เยอะไม่ได้
อืม
พี่เบลหยิกโอ๊ยอย่าหยิกขาค่ะ
แสดงว่ามันมีด้านแฟชั่นแล้วมันก็ต้องมีด้านความรักของเรา
ความความรักของพี่มีหลาย part ความรักอะไรก็ได้ไม่เกี่ยวอะไรละ
อืมอย่างอย่างตัวเพลงเราเลือกยังไงบ้างเพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นพีพี
ครับผม ก็จะเป็นเพลงก็คือเพลงทั้งหมดของพี่เองทั้งหมดเลยครับผมที่เคยร้องมาคือตั้งแต่แบบของเออนาดาวมิวสิกจนถึงตอนนี้เลยก็สิบสองเพลงก็จะอยู่ในคอนเสิร์ตนี้แน่นอนเพราะว่ามีแค่นี้ละ
แต่จะมีจะมีเพลงอย่างอื่นที่เรามีความรู้สึกเออเราอยากจะร้องสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับก็มีก็คือจริงๆหลายๆโชว์หลายๆเพลงเงี้ยก็คือเพลงที่ตัวพี่เองมันคือความชอบส่วนตัวพี่ด้วยแล้วก็เพราะตีมันคือความสุขเนาะหมายความว่าพี่ก็รู้สึกว่าพี่อยากมีความสุขที่ที่จะได้ร้องเพลงนี้ทำโชว์นี้ให้ทุกคนดูเหมือนกันครับผมก็จะมีแบบเพลงพิเศษพิเศษหลายๆเพลงด้วยครับ
งั้นแสดงว่าแต่ละเพลงแต่ละโชว์เนี่ยจะ blend แฟชั่นเข้าไปยังไงครับ
ก็ถ้าบอกเดี๋ยวไม่ว้าวแล้วกันแต่ว่าคือพี่ว่าคือชุดเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ที่ lead โชว์นั้นๆครับผมหมายความว่าชุดเนี้ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำโชว์มาเป็นองค์ประกอบแบบเพื่อส่งชุดชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเรากดดันไหมเพราะหลายคนคาดหวังว่าถ้าย้อนกลับไปคอนเสิร์ตพีพีหรือคอนเสิร์ตบิวกิ้นโชว์เปิดมันจะต้องแตกต่างจากสิ่งที่คนไทยเคยเห็น
รอบที่แล้วก็ทะลุกำแพง
อ่ะใช่ก่อนหน้านั้นก็ลอยมาจากข้างบนเพดานอันนี้มันจะแบบยังไงบ้างเราลอง spoil ให้รู้สึกว่า
เดี๋ยวพี่จะเลื้อยออกมาเอาเป็นชุดงูอ่ะเดี๋ยวเลื้อยออกมาเผื่อเลื้อยออกมาไง
อ่ะอ่ะ อ่ะให้ทุกคนภาพหัวอย่างนี้นะพีจะเริ่มมา
พี่จะเลื้อยออกมา
อ่า
จาก Impact Arena
เอ อ
ก็ <laughs> คำถามคืออะไรนะ
ความอลังการในโชว์
ความอลังอ่า
อ๋อก็คือทุกโชว์พี่ว่าพี่ตั้งใจทำให้มันให้มันดีที่สุดแล้วครับแล้วก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้ทุกคนเสมอเพราะตัวพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าเอออยากได้ความ fresh ความสนุกที่เราจะได้ลงไปทำตรงนี้เหมือนกันครับผมแล้วก็เอ่อถามว่ากดดันไหมก็กดดันนะครับทุกๆครั้งที่ทำโชว์แล้วก็ครั้งนี้เป็นโชว์แรกด้วยที่ได้ทำคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเองต้องโฮโชว์ทั้งหมดเองเลยก็มีความกดดันพอสมควรแล้วก็ก็กลัวเหมือนกันว่าแบบเออเหมือนเราแบบเราก็จะทำออกมาได้แบบดีไหมหรือว่าเราจะทำออกมาแบบเต็มที่หรือเปล่าคนดูจะประทับใจไหมอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆเราคุยกับทีมยังไงฮะว่าเออพี่อยากได้แบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่พี่ก็บอกไปบางทีทีมก็ห้ามพี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรเราเราเราขายไป
ห้าม
เอ
ก่อน
อคือจะให้ทำนู่นทำเนี่ยเขาก็ไม่ให้อย่างเงี้ย
อ่า
พี่บอกว่าพี่อยากใส่เสื้อตัวแค่นี้เขาบอกว่า พี่ว่ามันยังไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่ใส่
ก็เลยไม่ใส่เลย
ทำไมด้วยความที่เราเป็น พี พี Entertainment เราก็สามารถ add ไปดีว่าเราอยากได้อะไรเพิ่มทำไมพี่เบลเขาไม่ซื้อหรือว่า
คือพี่ก็ไม่เข้าใจพี่พี่ว่ามันแบบคือเรื่องนี้ sensitive กับพี่มาก
ตามมา
พาดหัวใหม่ sensitive กับพี่มาก
อ่ะยังไงยังไงพอเรา add ไปแล้ว
อะไรครับ
add ไปว่าอยากได้แบบนี้แล้วพี่เบลตอบกลับมาว่า
คือพี่เบลตอบอยู่ว่าแบบ ถ้าหนูทำอย่างเงี้ย แล้วครั้งหน้าหนูจะทำอะไรอีกล่ะ พี่ว่าเขาก็เป็น dynamic ต่างๆเนี่ยแหละครับผมก็ดูตามความเหมาะสมว่าแบบเออเหมือน part นี้ก็ยังอยากให้ dynamic โชว์ไปทางนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ว่ามันคือองค์ประกอบภาพรวมโชว์มากกว่าเพราะว่าพี่เบลเขาก็จะมองในภาพใหญ่ได้เคลียร์กว่าพี่ครับ
ด้วยด้วยความเป็นสถานที่มันเป็น Impact Arena
ครับ
มันเล่นอะไรได้เยอะฮะ ทีนี้เออพี่คิดยังไงฮะในจินตนาการของตัวเองว่าจะ production อะไรต่าง
production ต่างๆครับก็ ก็จัดเต็มเหมือนทุกครั้งครับผมพอรู้สึกว่าทำทั้งทีก็อยากจะทำให้มันให้มันใหญ่จริงๆแล้วก็เหมือน reference ที่เราอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ค่อนข้างจะเสพอะไรให้มันดูเวอร์เวอร์นิดๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็อยากจะ มีโชว์เป็นของตัวเองก็อยากจะทำให้มันให้มันได้ได้แบบนั้นด้วยครับ
อ่ะมันจะมามันจะมาครบเหมือนมาดินน้ำลมไฟเพราะครั้งที่แล้วมันก็มีน้ำมีไฟไปหมดแล้ว
ๆพี่พี่
ไฟมีแน่นอนครับถ้าไม่เปิดไฟแอร์จะไม่เย็น
อ่า
ไฟ stage เนี่ยก็คือจะจะเปิดไม่ได้ ดินเราต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าการก่อสร้างต้องใช้ดิน
อ่า
ดินคือรากฐานเรามีรากฐานที่มั่นคงต้นไม้จะเติบโตเติบโตได้ต้องมีน้ำ มีน้ำที่ดีแล้วก็ถ้ามีอากาศที่ดีด้วยลม ต้นไม้ต้นนี้ก็จะสมบูรณ์
ทั้งทั้งหมดทั้งมวลที่คิดไว้เนี่ยพี่เบลเขาอนุมัติใช่ไหมงบประมาณเนี่ย
งบประมาณเหรอครับ ก็ มีเถียงกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ก็อนุมัติหมดครับพี่เบลเขาตามใจหนูอยู่แล้ว
อืม
หนูอยากได้อะไรเขาก็ ยอมหนูหมดแหละ
อ่า
พาดหัวข่าวพี่เบลตามใจพีพี
อ่า
แต่เมื่อกี้ก่อนที่เล่าเมื่อกี้ก่อนที่เล่ามานาทีแรกก็เห็นจะตามใจเลยนะ
เออ
ก็ก็ต้อง blend กันนี่แหละครับก็พยายามแบบว่าพี่เบลเขาจะคอยคอยคอยห้ามมากกว่าว่าแบบเอออันนี้พอแล้วนะถ้ามันมากกว่านี้คือคนจะไม่ดูพีพีละคนจะดูอย่างอื่นละหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
อืม
อ่ะแขกรับเชิญนะครับว่าต้องยังไงบ้าง
แขกรับเชิญเหรอครับก็ ก็เหมือนที่เคยพูดไปครับก็ปริมาณมากคือปริมาณมากนี่อาจจะไม่ได้แบบว่า อุ้ยมากันเยอะแยะอะไรกันเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
เราเลือกยังเราเลือกยังไงพี่พี
ก็ พยายามเลือกให้มันเหมาะกับ part โชว์ด้วยครับผมหมายความว่าถ้าโชว์โชว์นี้เราต้องการจะเล่าความรักความชอบความสุขของเราใน part ไหนอะไรเงี้ยแขกรับเชิญก็จะมาใน part นั้นๆครับ
วัดความรักเลย
ถ้าความรักเหรอคะพี่รักตัวเองมากพี่รักน้ำรักป่ารักธรรมชาติ พี่รักพี่ๆนักข่าวทุกคน
พาดหัวใหม่อีกอะ
พาดหัวพี่รักพี่ๆพาดหัว
พี่พี่ถามคำเดียวพี่ถามคำเดียวบิวบิวกินอยู่ part ไหน
part แฟนไง
ใครบอก part แฟนอ่ะ บิลกินอยู่ใน part ที่พิเศษสำหรับพีแล้วกันอ่
เออ
เอาแสดงว่าคือมีบิวกิ้นคนแรกเป็นแขกรับเชิญ
า
เออ
เขาว่างแล้วใช่ไหม
อะไรครับ
วันนั้นบอกเขาไม่ว่างวันนี้ว่างแล้วใช่ไหม
อ้าวนี่คือเราเฉลยแล้วเหรอ ไม่รู้หนูไม่รู้จริงๆคือห้าม spoil จริงๆ
อ่ะพอเราจะมีคอนเสิร์ตมันจะได้เป็นรูปเป็นร่างในเดือนมีนาเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนอกจากว่ายินดีด้วยนะ
เออ
เขาก็น่ารักนะรอบนี้เหมือนแบบว่า มีพี่ๆทีมงานแบบกระซิบกระซิบมานิดนึงอะไรเงี้ย
ว่า
ไม่ได้บอกไม่ได้จริงๆบอกไม่ได้จริงๆแต่ว่ารอบนี้เขาก็น่ารักอยู่
อ่า
อ่าครับผม
น่ารักแบบไหนคำพูดหรือว่าอะไรพี่
คำพูดด้วยการกระทำด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนเราเขินนะเหมือนเราเขิน
ฮะ ทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ แอร์เย็นมาก พี่ต้องเบาแอร์นะ
ก็คือก็คือเขาก็น่ารักสำหรับเรา
เขาก็ส่งกำลังใจมาเต็มที่ครับผม
แล้วเรารักเขาไหมครับอุ๊ย
พาดหัวข่าวใหม่
อ่ามาตรงกลางใหม่
พีรักบิวกินที่สุดในโลก
จริงๆแขกรับเชิญที่เลือกมามันมีความสัมพันธ์กับเรายังไงบ้างเกี่ยวข้อง
เออยังไงเออ จริง
ก็ก็เกี่ยวข้องอย่างที่บอกครับมันคือความสุขในแต่ละ part อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พยายามเลือกมาให้ให้เหมาะกับ คือเหมือนเราอยากจะอธิบายตัวตนของพี่เองนะผ่านโชว์ต่างๆด้วยความสุขของพี่มีมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม บิวกินก็เป็นส่วนใหญ่ในนั้นนะฮะ
อ่า
พาดหัวข่าวใหม่
เอาอีกแล้ว แต่แต่คนอื่นเนี่ยคิดไหมว่าเออมีใครบ้างพอจะพอเปิดแย้มแย้มได้บ้าง
แย้มๆเหรอครับ
อืม
คนใกล้ๆตัวละกัน คนใกล้ๆตัวอะไรอย่างเงี้ย
พี่เบลแล้วล่ะ
อันนี้จะเป็นความสุข
หวานเจี๊ยบ
พี่หวานเจี๊ยบพี่พี่หวานเจี๊ยบอยากเป็นดาราอันนี้ขออีกหัวข้อหนึ่ง
เออ เออค่อยๆเลยเออ
เอออ่ะอยากให้พี่พูดถึงเรื่องบัตร
อ่าบัตร
บัตรครับ ก็เปิด presale ไปแล้วก็มีคนลงทะเบียน presale แล้วก็ได้ซื้อบัตรกันไปล่วงหน้าแล้วจำนวนหนึ่งครับผมแล้วก็ยัง ยังสามารถซื้อกันได้อยู่เอ้ยยังไม่เปิดขายเปิดขายวันพรุ่งนี้ คอนเสิร์ตใคร ก็เปิดขายบัตรวันพรุ่งนี้ครับหนึ่งกุมภาพันธ์สิบโมงเช้าครับผม
เขากลัวสงครามกดบัตรครั้งนี้มากเลยอะพี่
หนูว่ากลัวขายไม่หมด
เรามีนะ เรามีแนะนำมาถ้าคนกดไม่ทันหรือว่าเออสวดมงสวดมนต์บทไหน
กดให้ทันทุกพี่ว่าทุกคนกดได้แน่นอน
เป็นไงพี่ถามเรื่อง
ซื้อที่ไหนล่ะครับ
ราคา
สุดที่
ซื้อที่ไหนซื้อเอ่อเดี๋ยวทักไลน์แอดมานะพี่
อ๋อ
พี่ขายเอง พี่ขายเอง ราคาแล้วแต่บุคคลนะ
พี่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตครั้งนี้มันมี วี ไอ พี room ด้วย
มี วี ไอ พี room ด้วยครับ
มันเกิดจากอะไรแรงบันดาลใจ
ก็ คือ พอตัวพี่เองพี่ไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่า วี ไอ พี room มันก็บางทีมันก็สะดวกดีอะไรเงี้ยแล้วคือก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่เราอยากทดลองเหมือนกันกับคนดูว่าแบบเออถ้าสมมติมี วี ไอ พี room เนี่ยเราแบบทุกคนจะให้ กระแสตอบรับยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ใน วี ไอ พี room มันก็จะมี service ต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวมี มี butler มี butler มี butler มีจอให้อย่างเงี้ยครับผมในห้องที่สามารถแบบดูแบบ Exclusive ได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าทำ วี ไอ พี Room ก็ก็น่าสนใจดี
ครั้งนี้เปิดกี่ห้องนะ
เปิดสามห้องนะสองสองสามสองสามห้อง
อย่างอย่างพอคนเห็น
สองสามห้อง
อย่างพอคนเห็นราคาแล้วมันตกใจเพราะมันที่นั่งต่อราคาบัตรหนึ่งใบต่อหนึ่งที่นั่ง
ใช่หนึ่งใบต่อหนึ่งที่นั่งครับผม แต่ว่าก็ก็จะมี service เต็มที่ให้ในในห้องแน่นอนครับ
อืมแฟนๆว่ายังไงบ้างกับบัตรราคานี้หมายถึง วี ไอ พี Room เขา
เขาก็ก็ก็เท่าที่ดูหนักจากยอด presale อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ เหมือนบางคนก็รู้สึกว่า happy ที่ที่มีสิ่งนี้ด้วย บางทีเขาเขารู้สึกว่าเขาลงไปด้านล่างไม่ไหวเหมือนกัน แล้วก็เขาแบบบางคนมีปัญหาแบบ condition เรื่องสุขภาพส่วนตัวด้วย <laughs> นู่นนี่นั่นด้วยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันมันก็มันก็เป็นราคาที่เขาเขารู้สึกว่าเขา happy ที่ที่ที่จะที่จะยอมจ่ายไปไปดูกันอะไรเงี้ย
แสดงว่าพีพีจะขึ้นไปเสิร์ฟถึงที่
เบเนฟิก
เสิร์ฟทุกที่อยู่แล้ว พี่ก็เสิร์ฟเสิร์ฟทุกวันอยู่แล้ว หลังจากนี้เดี๋ยวเสิร์ฟลง ไอ จี ทุกวัน ขอคิวพักด้วยค่ะอยากไปทะเล
จะไปทะเล
พักก่อนคอนเสิร์ตไง
อ่า
แป๊บนึงเราจะขอกันตรงนี้ได้เลยเหรอแจ้งให้ทราบตรงนี้เลย
ตอนนี้เตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วพี่เพราะมันใกล้แล้วนะมันเวลาแค่สั้นๆเองแค่เดือนเดียวเดือนนิดๆแค่จะ
ครับ ก็ part โชว์เนี่ยก็จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่พี่บอกแล้ว ก็ก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาซ้อมครับผม ก็ซ้อมทุกอย่างเลย แล้วก็เริ่มกลับไปออกกำลังกายแล้วด้วยครับผม ก็จะออกกำลังกายตอนเช้า ก็จะหลังจากนี้ทุกๆวันอะไรเงี้ย จะเจอน้อยลง แล้วก็จะจะไม่ค่อยออกไปแบบว่ารับงานแล้วครับผม ก็จะโฟกัสที่คอนเสิร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าเครียดไงฮะเป็นคนแบบว่าลืมง่ายด้วย
อ่ะจริงๆเวลาเราเครียดเนี่ยเรา
เออจะ
เป็นยังไงอาการพอรู้ว่าเราเครียดอะเพราะปกติเราไม่ค่อยเห็นพีพีเครียด
เออเครียด
โอ้ก็เครียดนะตอนนี้ก็เครียด
อ้าวเหรอ
เครียดเรื่องอะไรตอนนี้เครียดเรื่องอะไร
เครียดนิดๆ
อ่า
เครียดกลัวคนไม่ซื้อบัตรไง
โอ้
อ่ะแล้วถ้าบัตรหมดหมดภายในห้านาทีหรือหมดภายในหนึ่งนาทีเงี้ยเรามี
ยหมดอ่ะ มันทีทำไงอ่ะ
ก็หายเครียดละ
แล้วเราจะเปิดแอร์
เรามีอะไรเสิร์ฟมั้ยมีเสิร์ฟมั้ยมีเสิร์ฟแบบว่า
แอร์เสริม
ขายหมดเลยเดี๋ยวเสิร์ฟเลย
เออ
อะไรที่ไม่ได้เห็นจะได้เห็น
เออ
ในโชว์
อ่ะไม่ถ้าบัตรบัตรหมดจริงๆแล้วเราเปิดเพิ่มเปิดรอบเพิ่มไหม
เฮ้ยเปิดรอบเพิ่มอีกเหรอฮะสองรอบแล้วนะพี่หนุ่มอ่ะหมดเปิดเพิ่ม
เออ อ่า
หมดเลยเปิดเพิ่ม
อืม
เราไม่ทีนี้เราไม่หันไปถามคุณกันกันเนาะ
ถามเออไม่ได้ถามถามถามเบล
ไม่หันไปยังไม่ถาม
ถามไม่เบลเลย
เปิดไม่ได้ด้วย
อ่า
จะทำอย่างอื่นให้ <laughs> ขอคิดก่อนคิดไม่ทันละ ครับผม
แฟชั่นของแฟนคลับที่จะมาล่ะคะเห็นบอกว่าห้ามเซ็กซี่เกินเจ้าของคอนเสิร์ต
ที่จริงพี่ว่ามายังไงก็ได้ เซ็กซี่เกินก็ได้ แต่อาจจะโดนมองแรงนิดๆ ก็ก็คอนเสิร์ตนี้พี่ว่ามันคือการที่เหมือนพี่มีความสุขกับตัวตนของพี่อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าอยากให้เขามีความสุขกับตัวตนของทุกๆคนด้วยที่มาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับผมมีความสุขไปร่วมกันครับ พาดหัวใหม่ มีหัวใหม่ฮะ
มีไพ่มาหัวอะไรอีก
ไม่นึกว่ามีประเด็นนี้
โอเคนะโอเคครับขอบคุณค่ะ
ได้ครับ สยบข่าวเกาเหลา
น้องพี่พีมองตรงค่ะกล้องนี้นะกล้องนี้นะ
ได้ครับให้พี่ยืนไหมฮะ
เอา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 สั้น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 
อ่ะฝากขายบัตร
มาขายบอกไว้ก่อน
ขายแบบไหนบีบหนูเลย
อ่า
ขายแบบสไตล์เราเรา
อ่า
ความเป็นตัวตนเราขายแบบแบบเป็น
ตามสไตล์เรา ก็บัตรขายวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สิบโมงครับ พรุ่งนี้ก็ไปซื้อกันได้ แล้วก็มาเจอกันวันที่แปด เก้ามีนาคมนะครับผม ที่ The Concert Application ลืมบอกที่ หรือถ้าใครไป resale เนี่ยก็สามารถติดต่อพี่ได้ เดี๋ยวพี่จะ resale ให้เองเออ
อ้าวไงอีกหนึ่งคำถามพี่ตีพี่พี่ตีเขาอยากถาม
ได้สิ
เอาไหม
สยบข่าวเกาเหลา
ถามเรื่องขุนพลขุนพลบอกว่ามีแฟนไม่ได้เพราะว่าพีพีไม่อนุมัติ
คุณอ่า หนูอ่ะ
หา
ถ้ามีแฟนพีพีต้องเป็นคนคัดเป็นคนเลือก
เลือกเออ
อืมน้องเลยไม่มีแฟนนะวันนี้
ขุนพลต้องถามพ่อล่ะต้องถามพี่ยงแล้วล่ะจะถามพี่
ทำไมอ่ะ
ขุนพลรักใครพี่ก็รักคนนั้นค่ะ
อ่า
หรือว่าพ่อเขาไม่อนุมัติให้ลูกเขามีแฟนจากเราเคย
หนูไม่รู้เลย หนูแบบ เรียนจบเอ่อจบการศึกษาจากนาดาวบางกอกมาแล้วหนูก็เลยไม่รู้ว่าแบบ ว่าตอนนี้ยังไง แต่หนูว่า พี่ยงเขาเป็นคนน่ารักครับ
เออ
โอ้โห ทำไมต้องหยุดหายใจหนึ่งทีอ่ะ
ทำไมหยุดหายใจนานมาก
พี่ยงเป็นคนน่ารักนะคะ พี่คิดถึงพี่ยงนะคะ เพลงล่าสุดพี่ยงไม่แชร์เห็นนะคะ แชร์เพลงบิวกินนะคะ
เอาพี่ต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยไหม
เออเออใช่ใช่
จะหายโกรธนะคะ ถ้าขึ้นคอนเสิร์ต พาดหัวข่าวใหม่
โอเคถ่ายรูปอ่ะ
โอเคครับ
น้องพีพีครับ
ได้ครับ
น้องพีพีครับ
ครับ
แป๊บนึงนะหนึ่งสองสามนะไม่ถามแล้วไม่พลาดหัวข่าวใหม่แล้ว
อ๋อไม่ถาม